กระเป๋าฉันมา ปล่อยนะ ปล่อย
ทุกคนครับดูเอาไว้นะครับผู้หญิงคนนี้แหละครับที่เป็นคนขโมยกระเป๋าคุณยายครับทุกคนดูเอาไว้นะครับดูคุณยายเขาสิลูกเขาพิการทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยคอยดูนะโหนกระแสต้องเข้า ทุกคนครับดูเอาไว้นะครับคอยดูนะกระแสต้องเข้าคอยดู
จะมาทำไม
ทุกคนดูเอาไว้นะครับผู้หญิงคนนี้ไปทางนู้นนะครับทุกคนเขาไปนู่นแล้วครับทุกคน น่าสงสารจังเลยครับทุกคน ลูกก็พิการแถมยังโดนโจรใจซามคนนั้นขโมยกระเป๋าอีกอะ
ทำงานดีกว่าเผื่อได้ผัวเป็นผอ.
พี่ ลิ พี่ลิดู พี่เหมยใช่ไหมพี่
ไหนดูสิ
เฮ้ยคุณทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
จริงด้วย ใช่ด้วยอ่ะ
พี่ลิพี่ดูแต่ละคอมเมนต์ดิพี่ ป้าเขาพิการลูกเป็นง่อยแถมลูกยังต้องผ่าตัดหัวใจอีกอ่ะ น่าสงสารเขาเนาะ
โอ้ นั่นสิ ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ขี้ขโมยแบบเนี้ย ของในบริษัทจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
เนาะ
พูดอะไรนะไมค์
ไม่ได้พูด
พี่ลิเนี่ย ทาง Action Project อ่ะเขาเปิดบัญชีให้คุณยายแล้วนะพี่ เราร่วมบริจาคกันไหม
อุ๊ย ได้สิเขาจะได้รู้ไงว่าคนสวยแล้วก็จิตใจดีอ่ะมันเป็นยังไงอะไรเลย
จริง
โอน
ไม่เหมือนใครบางคน
โอนเลยโอน
เมย เดี๋ยวมาพบฉันที่ห้องหน่อยนะ ค่ะ
มันจะโดนด่าไหมพี่
โดนไล่ออกแน่เลยขโมยของเนี่ยใครจะเก็บไว้ล่ะ
เนาะ
แล้วเมื่อกี้บริจาคไปเท่าไหร่
เออ20 20
พี่โอน5 บาท
โอ๊ย
สวยอะ
เกินไป
สวย5 บาท
เธอทำแบบนั้นได้ยังไง ไปขโมยเงินแบบนั้น เธอรู้ไหมว่าบริษัทของฉันอะเสื่อมเสียชื่อเสียงขนาดไหน และยังมีหน้ามาใส่ป้ายพนักงานบริษัทของฉันอีก เธอจะรับผิดชอบยังไง
ฉันขอโทษค่ะคุณแตม ฉันทำไปเพราะ ฉันขาดสติอะค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ฉันก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกันนะ ฉันขอไล่เธอออก แล้วให้เธอใช้เหตุการณ์เนี้ย ไปพิจารณาตัวเอง ว่าสิ่งที่เธอทำมันแย่ขนาดไหน บริษัทฉัน ไม่ต้องการคนแบบเธอหรอกนะ
ขอโทษค่ะ
ดีแล้วแหละ พนักงานคนอื่นก็คงไม่อยากทำงานร่วมกับอีขี้ขโมยแบบนี้หรอก หนูว่าคุณแตงเขาทำถูกแล้ว จริง เด็ดขาดมาก จริง เฮ้ย อะไรอ่ะ
ชั่ว มึงขโมยเงินคนแก่แบบนี้ได้ยังไงวะ สมควรแล้วแหละที่โดนแบบเนี้ย
รีบเปิดกล้องด่วนด่วน เอาอีก ด่ามันอีกเลยพี่ เอาให้มันอายไปเลย สมน้ำหน้า
เร็วขโมยของคนแก่ เอาไปลงเฟซแน่ไม่ต้องกลัวบ้านเลยค่ะ
เร็ว
ตอนนี้ลูกชายของคุณยายได้รับการผ่าตัดแล้ว คุณยายรู้สึกไงบ้างคะที่ประชาชนร่วมระดมทุนบริจาคเงินให้กับลูกชายของคุณยาย และได้เป๊กเป็นคนถ่ายคลิปไว้ เพื่อที่จะช่วยคุณยายผ่าเงินผ่าตัดลูกชายค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ถ้าไม่ได้เงินบริจาคของพวกคุณ ลูกชายของฉันคงแย่แน่เลยค่ะ
แล้วคุณยายมีอะไรฝากถึงผู้หญิงคนที่ขโมยกระเป๋าตังค์คุณยายไหมคะ
มีค่ะมี ถ้าฉันได้เจอเขาอีกครั้ง ฉันมีเรื่องจะบอกเขาแน่นอนค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกครั้ง ยายขอบคุณมากนะหนู ที่หนูช่วยเหลือยายในวันนั้น หนูเป็นใครลูก ทำไมหนูถึงใจดีกับยายแบบนี้
หนูเป็นนางเอกค่ะยาย คุณยายเชื่อใจหนูนะคะ แล้วก็เชื่อในพลังโซเชียลด้วย
บาสลูก เรามีหนทางแล้วนะลูก เราจะมีเงินรักษาลูกแล้วนะ ดีใจไหมลูก
พร้อมนะเป๊ก
พร้อมแล้วพี่
เฮ้ย
3 2 1 Action
คุณยายจับแขนหนูเลย เอานะ
Action นี่ทำอะไรอ่ะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
บาส เดี๋ยวแม่จะไปทำงานหาเงิน มารักษาผ่าตัดโรคหัวใจให้ลูกนะลูก
แม่ครับ แม่ก็อายุมากแล้วอะ แม่ไม่ต้องทำเพื่อผมแบบนี้ก็ได้ครับ ผมไม่เป็นไร
อย่าพูดอย่างนั้นสิ ลูกเป็นลูกของแม่นะลูก ถ้าไม่มีลูก จะให้แม่อยู่ยังไง
แม่ครับ แม่เก็บเงินเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อเลยนะครับ ผมไม่เป็นไรครับ
คุณยายคะ หนูมีวิธีที่จะช่วยคุณยายกับลูกนะคะ เชื่อหนูนะคะ
ยายรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะลูก ที่ทำให้ทุกคนในโลกออนไลน์เข้าใจหนูผิดหมดเลย ยายอยากจะพูดความจริง ให้คนพวกนั้นเขาได้รู้
ไม่เป็นไรค่ะยาย ต่อให้ความจริงกับสิ่งที่เขาคิดไม่เหมือนกันน่ะ หนูก็ยินดีรับมันค่ะ ยายไม่ต้องห่วงนะ สามีหนูรวย เขาให้หนูออกจากงานอะ ไปแล้วนะคะ ขอให้ลูกคุณยายหายไวๆนะ
จ้ะหนู
Action Project.